สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จากเด็กกำพร้าสู่การลงทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะ กลายเป็นพอร์ตหุ้นร้อยล้านค่ะ Grace Groner นะคะ เรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะ คุณป้าเม่าได้เรื่องราวนี้นะคะจากบล็อกนะคะชื่อ Dividend Growth Investor นะคะ ก็บอกว่า I am a long-term buy and hold investor who focuses on dividend growth stocks นะคะฉันเป็นนักลงทุนระยะยาวที่ซื้อและก็ถือหุ้นนะคะโดยเน้นที่เงินปันผลของหุ้นเป็นหลักนะคะโดยบทความนี้โพสต์ลงในบล็อกของท่านผู้นี้นะคะเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบ ก็คือ สองห้าหกสาม ปีที่แล้วนั่นเองค่ะ เรื่องราวของ Grace Groner นะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันเลยนะคะ ในบทความนี้บอกว่า Grace Groner นะคะสร้างความมั่งคั่งจากเงินเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ให้เป็น เจ็ด ล้านดอลลาร์ ด้วยการลงทุนในหุ้นปันผลที่เติบโตได้อย่างไร Grace Groner เป็นหนึ่งในนักลงทุนหุ้นปันผลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเทียบเท่ากับแอน ไชเบอร์ และโรนัลด์ รีด ซึ่งคุณป้าเม่าก็เล่าไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เส้นทางชีวิตของเธอเหมาะกับการนำมาเล่าเป็นเรื่องราวของคนธรรมดาธรรมดาที่มีต้นกำเนิดที่ต่ำต้อย แต่สามารถสร้างความมั่งคั่งอย่างมหาศาลด้วยกลยุทธ์การลงทุนที่เรียบง่าย เกรซและพี่สาวฝาแฝดของเธอ อันนี้ก็เหมือนกับคุณแคทลีน แล้วก็คุณโรเบิร์ต ซึ่งเป็นพี่น้องฝาแฝดเหมือนกันนะ เป็นกำพร้าเมื่ออายุได้ สิบสอง ปี พวกเขาถูกครอบครัวร่ำรวยนำไปเลี้ยงและให้การศึกษาถึงระดับมหาวิทยาลัย เธอสำเร็จการศึกษาในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ และทำงานเป็นเลขานุการในห้องปฏิบัติการ Abbott Laboratories และนี่ก็คือสองพี่น้องฝาแฝดนะคะ นี่น่าจะเป็นคุณเกรซนะคะ เพราะดูจากรูปนี้เหมือนกับปกคลิปอันนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นพี่สาวฝาแฝดของเธอนั่นเองค่ะ นี่ก็คงจะอยู่ที่หน้าบ้านของเธอนะคะ เกรซไม่ได้แต่งงานและใช้ชีวิตเรียบง่ายและประหยัด เธอได้รับมรดกเป็นบ้านที่เธออาศัยอยู่จนถึงบั้นปลายของชีวิต เธอซื้อเสื้อผ้าจากการขายแบบลดราคา ใช้การเดินทางแทนการซื้อรถ เธอไม่ได้สนิทสนมกับเพื่อนบ้านของเธอ แม้ว่าโกรเนอร์จะเป็นคนประหยัด แต่เธอก็ไม่ขี้เหนียว เธอเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วช่วงเกษียณอายุและบริจาคสิ่งของโดยไม่ประสงค์ออกนามตามโอกาสต่างๆ ผ่านมาเลต ให้กับผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นที่ขัดสน เธอมีบุคลิกชอบสังคมและมีเพื่อนฝูงมากมาย เธอยังคงติดต่อกับวิทยาลัยของเธอและเข้าร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลเสมอๆ Grace Groner ทำงานเป็นเลขานุการที่ Abbott Laboratories ซึ่งเป็นห้องแลบในบริษัทยาเป็นเวลา สี่สิบสาม ปี เธอลงทุนด้วยเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ในหุ้นจำนวนเพียง สาม หุ้นนะคะของ Abbott Laboratories หรือชื่อหุ้นว่า เอ บี ที นะคะในปี หนึ่งเก้าสามห้า หรือ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หุ้นตัวนี้มีการแตกพาหลายครั้ง และจ่ายเงินปันผลตลอดเส้นทางการลงทุนของเธอ จากนั้นเธอก็นำเงินปันผลไปลงทุนเพิ่มต่อเนื่องนานถึง เจ็ดสิบห้า ปี โดยเธอไม่เคยขายหุ้นแต่ถือครองมาโดยตลอด Abbott Laboratories หรือ เอ บี ที เป็นหุ้นปันผล ซึ่งมีประวัติการจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องถึง สามสิบแปด ปีนับถึงปี สองพันสิบ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทได้เริ่มจ่ายเงินปันผลในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด หรือ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด Abbott แยกออกเป็นสองบริษัทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากที่ Grace Groner เสียชีวิตนะคะ และแต่ละบริษัทต่างก็สานต่อนโยบายการจ่ายเงินปันผลทุกปี และเงินปันผลก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ สองบริษัทที่แยกออกมาได้แก่ Abbott Laboratories เอ บี ที และ AbbVie นะคะ เอ บี บี วี ค่ะ Grace Groner เปลี่ยนการลงทุนด้วยเงินน้อยเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ในปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นเงินมหาศาลถึง เจ็ด ล้านดอลลาร์ เมื่อตอนที่เธอเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยอายุ หนึ่งร้อยกับหนึ่ง ปี จากการคำนวณของฉันก็คือผู้เขียนในบล็อกนี้นะคะ คือเรื่องราว สามสี่ เรื่องที่คุณป้าเม่าเล่ามาเนี่ยส่วนมากจะนำมาจากข่าว เช่นอาจจะจาก Yahoo Finance หรือว่า ซี เอ็น บี ซี ต่างๆ แต่ว่าเรื่องราวของ Grace Groner เนี่ยจริงๆก็มีหลายสื่อนำไปตีพิมพ์ แต่ว่าเผอิญคุณป้าเม่าก็ได้ไปเห็นบทความที่เขียนโดยนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนแบบ วี ไอ แล้วก็เน้น เงินปันผลท่านนี้นะ แต่ว่าไม่ได้บอกชื่อในบล็อกของท่านนะคะ ก็เขียนเรื่องราวนี้ ในแง่ของนักลงทุนนะ ซึ่งคุณป้าเม่ามองว่าก็น่าสนใจเพราะว่าแนวคิดวิธีคิดก็จะสื่อออกมาในเนื้อหาที่เขียนเนี่ยเป็นแนวการลงทุน ต่างกับถ้าเราจะไปอ่านจากสื่อต่างๆที่เป็น เป็น เป็นสื่อที่เป็นข่าวนะ ก็จะ เล่าเรื่องราวชีวิต ส่วนตัวอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง โดยไม่ ไม่เจาะลึกถึงเรื่อง จำนวนเงินหรือหุ้นต่างๆที่ลงทุน ซึ่งเผอิญบทความนี้เนี่ยอ่านแล้ว มัน มันใช่เลย คุณป้าเม่าลองอ่านดูในหลายๆแหล่งนะ ก็ มองว่าจากแหล่งนี้ในบล็อกอันนี้นี่จะให้ข้อมูลที่ เราสามารถเข้าถึงในเรื่องของการลงทุนได้มากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยว มาฟังกันต่อเลยค่ะ เธอเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี จากการคำนวณของฉัน การลงทุนนี้สร้างผลตอบแทนจากเงินปันผลประจำปีสูงถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยนี่ก็จะประมาณ หก ล้านบาทนะคะ หก ล้านกว่าบาท เธอได้รับ ขออภัยค่ะ เธอได้บริจาคเงินทั้งหมดให้กับมูลนิธิของเธอ การทำให้เงินเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ กลายเป็น เจ็ด ล้านดอลลาร์ ในระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ปี เป็นผลตอบแทนจากการลงทุนที่สูงมากในระยะเวลาอันยาวนาน เธอใช้ประโยชน์จากพลังของดอกเบี้ยทบต้นที่ยาวนาน ดังที่เราสังเกตได้จากเรื่องราวของโรนัลด์ รีด นะฮะ ซึ่งเป็นภารโรงนั่นเองนะฮะ ความร่ำรวยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในบั้นปลายของเส้นทางการลงทุนเสมอ ดูเหมือนว่าเกรซจะเกษียณจากแอปบอทในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังจากที่ทำงานมา สี่สิบสาม ปี โดยเริ่มในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งหมายความว่าเมื่อ Grace Groner เกษียณในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เธออายุ หกสิบห้า ปี เธอยังไม่มีเงิน เจ็ด ล้านดอลลาร์อยู่ในบัญชีพอร์ตหุ้น และเธอก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีอย่างน้อย สิบสามถึงสิบสี่ ปี หลังจากเกษียณอายุ เธอไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับมรดกตกทอดของเธอ จนกระทั่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือพ.ศ. สองห้าสองสาม นะ เธอเสียชีวิตในปี สองห้าห้าสาม นะคะ เมื่อผลตอบแทนของแอปบอทเริ่มทบต้นในอัตราที่สูงขึ้น จากการค้นคว้าวิจัยของฉันของผู้เขียนนะคะ ดูเหมือนว่าราคาหุ้นของบริษัท Abbott Labs ได้พุ่งขึ้น หนึ่งร้อย เท่าระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสิบ นะคะ ในปีที่เธอเสียชีวิตนั่นเอง ก็คือพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองห้าห้าสาม ซึ่งหมายความว่าเมื่อเธอเกษียณอายุ หกสิบห้า ปี หุ้นในพอร์ตของเธอไม่น่าจะมีมูลค่ามากกว่า เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ นี่เป็นจำนวนที่น่าจะใกล้เคียงความเป็นจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนที่เธอเกษียณอายุนะคะ ซึ่งไม่ใช่เงินที่เปลี่ยนชีวิต เมื่อพิจารณาจากการใช้จ่ายอย่างประหยัดของเกรซ เธออาจจะยังชีพด้วยเงินประกันสังคมและเงินบำนาญของบริษัท โดยมีรายได้จากเงินปันผลจากแอปบอทเป็นเงินสำรองเพื่อความปลอดภัยสำหรับเธอ เมื่อเธอเริ่มสูงวัยและมีความสุขกับชีวิตในวัยเกษียณ การเดินทาง การหาเพื่อนใหม่ และสนุกกับการใช้ชีวิต การลงทุนด้วยเงินเริ่มต้นเพียงเล็กน้อยของเธอก็เริ่มส่งผล นั่นคือธรรมชาติของดอกเบี้ยทบต้นในระยะยาว ซึ่งผลส่วนใหญ่ของการทบต้นระยะยาวนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงท้ายของเส้นทางการลงทุน ฉันแค่วิเคราะห์จากกราฟราคาหุ้นที่ดูเหมือนว่าเธออาจจะยังไม่ได้เป็นเศรษฐีจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ตอนที่เธออายุ เจ็ดสิบแปด ปี และนี่ก็เป็นกราฟซึ่งคุณป้าเม่าก็ไปเปิดกราฟล่าสุดของหุ้น Abbott Laboratories นะคะ ว่า ตรงนี้มีข้อมูลตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แต่จริงๆบริษัทนี้เปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แต่ว่าไม่มีข้อมูล ของอดีตนะ มีแค่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะ แล้วก็นี่ก็คือปีหนึ่ง ปีหนึ่งช่วงนี้ค่ะ ปีหนึ่งเก้า อ๋อ sorry มีข้อมูล ขอไปค่ะ มีข้อมูลเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะคะ ก็คือ สองห้าสองสี่ อยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ช่วงที่นัก คุณนักเขียนพูดถึงเนี่ย ก็คือ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะ ไปดูนิดนึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ตอนที่ เกรซ อายุ เจ็ดสิบแปด ปี ซึ่งตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ย Abbott ก็เริ่มที่จะ จ่ายเงินปันผลจนทำให้เกิดดอกเบี้ยทบต้นอย่างสูงนั่นเองนะคะ ตอนอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ก็อยู่ช่วงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ตอนนั้นเธอยังไม่ได้ร่ำรวยแน่นอน เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยหุ้น Abbott เห็นไหมคะ จากปี สองห้าสามศูนย์ จนมาถึงตอนนี้ค่ะ สองห้ หกสี่ นะคะซึ่ง คือปีนี้นั่นเองราคาหุ้นของ Abbott นี่เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปถึง เดี๋ยวนะคะราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ดแปด เหรียญนะคะซึ่ง เป็นราคา all time high เนี่ย ทำให้ผลตอบแทนสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเด้งก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เด้งทีเดียวนะสำหรับผลตอบแทนนับจาก ช่วงนี้ค่ะนับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะซึ่งก็คือในช่วงต้นๆเนี่ยเธอน่าจะยังไม่ไม่ได้ รวยเป็นเศรษฐีจนกระทั่งถึง ช่วงหลังๆจากที่เธอเสียชีวิตเธอเสียชีวิตช่วงนี้ค่ะตอนนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ต่ำกว่าห้าสิบเหรียญ นะคะต่ำกว่าห้าสิบเหรียญแล้วก็ในในปีที่ นักเขียนเนี่ยเขียนเรื่องราวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณห้าสิบสามเหรียญนะคะก็อาจจะบริเวณแถวๆนี้ นะคะแล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกเหรียญนั่นเองค่ะถือยาวสี่สิบปีจากช่วงนี้นะราคาบวกจาก นะจริงๆเธอถือยาวกว่านั้นแต่ว่าตามข้อมูลตรงนี้ก็คือสี่สิบปีราคาจากตรงนี้ค่ะเจ็ดสิบสามสตางค์ก็เอาขออภัยเจ็ดสิบสาม เซนต์นะคะก็เป็น หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ดแปด เหรียญนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่แตกย่อยออกมาซึ่งจริงๆผู้ถือหุ้นก็มีสิทธิ์ได้ ได้หุ้นต่างๆเหล่านี้ด้วยแต่ว่าเวลานำมาคำนวณในบทความนี้ก็ไม่ได้คำนวณในหุ้นตัวนี้ด้วยนะคะชื่อ AbbVie นะก็คือบริษัทที่แตกย่อยออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มต้นที่ สามสิบสาม เหรียญแล้วก็ปัจจุบันราคาอยู่ที่ แปดสิบสี่ เหรียญนะขึ้นมา สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะในเวลาเท่าไหร่นะคะเนี่ย ในเวลาเกือบสิบปีนะคะขึ้นมา เท่าครึ่งนะแต่ว่ามีช่วงนี้น่าจะในปีหกหนึ่งน่าจะสูงกว่านี้นั่นเองค่ะ ต่อด้วยบทความนะคะความสำเร็จในการลงทุนขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญหลายประการ หนึ่ง การลงทุนเพื่อผลตอบแทนที่สูงใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน สอง ลงทุนในบริษัทที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน สาม ลงทุนต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปีโดยไม่ต้องขาย สี่ นำเงินปันผลที่ได้รับไปลงทุนเพิ่มตลอดระยะเวลาการลงทุน โชคมีส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนี้แน่นอน คุณนักเขียนก็บอกว่าอย่างนั้น อย่างไรก็ตามไม่ควรนำเงินไปลงทุนในหุ้นของนายจ้าง นั่นเป็นเพราะว่าหากบริษัทของนายจ้างมีปัญหา คุณอาจจะถูกเลิกจ้างไปพร้อมๆกับราคาหุ้นที่ตกต่ำลงไปเช่นกันนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีแบบ Grace Groner นะที่ไปลงทุนในบริษัทนายจ้าง ซึ่งก็คือ Abbott Laboratories นะคะ แต่ว่าบริษัทนั้นเติบโตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ จนมาถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังอยู่แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะ โตถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เรา ในปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนเหมือนกับคุณเกรซนะ ซึ่งซึ่งไปถือหุ้นที่เป็นหุ้นบริษัทยาที่มีโอกาสเติบโตต่อเนื่อง เพราะว่าไม่ว่ายุคสมัยไหนเราก็ต้อง ใช้ยาใช่ไหมฮะ เรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเราก็ต้องใช้ยาตลอดชีวิตของเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้โดยทั่วไปไม่ควรลงทุนด้วยเงินส่วนใหญ่ในหุ้นเพียงตัวเดียว แม้ว่าเรื่องราวในช่องทางต่างๆไม่เคยให้ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับพอร์ตโฟลิโอของ Groner แต่ก็ทำให้เราเชื่อว่าเธอมีหุ้นเพียงตัวเดียวที่ Abbott Labs เท่านั้น ยกตัวอย่างถ้าเธอทำงานที่ Enron ก็คงไม่เหลืออะไรอีกแล้ว อันนี้ก็คงหมายถึงบริษัทนี้นี่อาจจะเจ๊งหรือปิดไปแล้วนั่นเอง สำหรับนักลงทุนทั่วไปเช่นคุณและฉัน แนวทางการลงทุนที่ดีที่สุดคือการมีพอร์ตการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงไปในหลากหลายธุรกิจ Grace Groner เป็นคนประหยัด เธอเติบโตขึ้นมาในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ แต่เธอเป็นคนประเภทเศรษฐีข้างบ้านแบบคลาสสิกที่ไม่สนใจที่จะคลุกคลีกับเพื่อนบ้านอย่างพวกครอบครัวโจนส์ เกรซมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับโรงเรียนเก่าของเธอ การบริจาคเงิน เจ็ด ล้านดอลลาร์ของเธอสร้างรายได้จากเงินปันผลประจำปีประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในปีที่เธอเสียชีวิตนั่นเอง ราคาหุ้น Abbott ซื้อขายที่ ห้าสิบสามจุดเก้าเก้า เหรียญต่อหุ้นในวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งหมายความว่า เจ็ด ล้านดอลลาร์ คิดเป็นจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสาม หุ้น อันนี้ก็คือผู้เขียนนำมา นำมาคำนวณนะคะว่าเงิน เจ็ด ล้านกับหุ้นที่ราคาปัจจุบันตอนที่ ไม่ใช่ปัจจุบันนะกับหุ้นที่ราคา ห้า ในปี ห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ ห้าสิบสามจุดเก้าเก้า เหรียญเนี่ย นำไปหาร เจ็ด ล้านเหรียญ นะคะก็จะได้ หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสาม หุ้นนั่นเอง แล้วก็บอกว่ามีการจ่ายเงินปันผลรายไตรมาสที่ สี่สิบ เซนต์ต่อหุ้น คิดเป็นเงินปันผลรายไตรมาสที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ หรือรวมทั้งปีเป็นเงิน สองแสนเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ เกรซได้บริจาคทรัพย์สินของเธอเพื่อการกุศล ซึ่งได้นำรายได้ดังกล่าวไปใช้ในโครงการต่างๆ ฉันไม่แน่ใจว่าสถาบันต่างๆ นำทรัพย์สินของเธอไปลงทุนอย่างไรหลังจากปี สองพันสิบ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัท Abbott ได้แยกออกเป็น สอง บริษัทคือ AbbVie และ Abbott ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับแต่ละหุ้นเดิมของ Abbott นักลงทุนจะได้รับหุ้นของ AbbVie และส่วนแบ่งของ Abbott Laboratories ด้วย สมมติว่าสถาบันเก็บหุ้นเหล่านั้นไว้ และรับแต่เงินปันผล ฉันลองคำนวณตัวเลขและคิดรายได้เป็นเงินปันผลจริงตามนี้ นะคะ ก็ผู้เขียนก็มีการทำกราฟออกมานะคะว่าในปี สองพันสิบ นะคะ คศ สองพันสิบ หรือปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นปีที่ เกรซเสียชีวิตเนี่ย ตอนนี้เธอจะได้รับ พอร์ตหุ้นของเธอจะได้รับเงินปันผลจาก Abbott นะ เป็นเงินประมาณ สองแสน กว่าเหรียญ แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ ทุกๆปีมาจนกระทั่งถึงปี หกสาม สองศูนย์สองศูนย์ หรือ สองห้าหกสาม เนี่ย เงินปันผลก็จะอยู่ในระดับประมาณ แปดแสน เหรียญนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขจริงนะคะ ซึ่งเธอผู้เขียนเนี่ยก็ได้นำ จำนวนเงินปันผลของแต่ละปีคูณด้วยจำนวนหุ้น หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าหุ้นที่เธอมีอยู่ นะคะ ก็นำมาคำนวณก็พลอตเป็นกราฟได้แบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็จำนวนรายได้เงินปันผลที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นจาก สองแสนสองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ หรือคุณป้าเม่าคำนวณเป็นเงินบาทได้ประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านบาท ณ สิ้นปี สองห้าห้าสาม เป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงิน ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะ ปีหนึ่งได้ ยี่สิบ หก ล้านนะ สำหรับปีล่าสุด โดยคุณป้าเม่าใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ที่อัตรา สามสิบสองจุดเจ็ดสี่ บาทต่อ หนึ่ง เหรียญสหรัฐค่ะ พอร์ตโฟลิโอจะมีมูลค่า ยี่สิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ในวันนี้คือวันที่ สิบสี่ กันยายน หกสาม ในวันที่นักเขียนท่านนี้โพสต์บทความนี้นั่นเอง นับว่าไม่เลวเลยจากการลงทุนที่ชาญฉลาดเพียงครั้งเดียวเมื่อ แปดสิบห้า ปีที่แล้ว ความมั่งคั่งหลายชั่วอายุคนมีความเป็นไปได้ เราแค่ต้องเริ่มต้นลงมือลงทุนครั้งแรกและทำอย่างต่อเนื่องเหมือนลูกสโนว์บอลหิมะที่กลิ้งลงมาและค่อยๆเติบโตขึ้น และการยื่นเอกสารที่น่าเชื่อถืออย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Grace Groner นะที่เปลี่ยนเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐด้วยการลงทุนในหุ้นในบริษัทที่เธอทำงานอยู่นะเพียงสามหุ้นใน ในช่วงเริ่มต้นแล้วก็หุ้นก็มีการแตกพา หลายครั้งด้วยกันตลอดตั้งแต่เธอลงทุนนะคะแล้วก็คุณป้าเมาก็เชื่อเหมือนกันนะว่าเธอน่าจะมีการ reinvest นำเงินปันผลนำเงินกันสังคมนำเงิน นำเงินเขาเรียกว่าเงินบำนาญที่ได้จากบริษัทก็ไปลงทุนเพิ่มในบริษัทที่เธอเคยทำมานั่นเองค่ะก็เลยทำให้พอร์ตหุ้นโต มากยิ่งขึ้นจนกระทั่งล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบ กว่าล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทความจาก Dividend Growth Investor นะเป็นบล็อก นั่นเองค่ะ ทีนี้คุณป้าเมาก็ลองมาประมาณการ portfolio ของ Grace Groner ในวันนี้ค่ะซึ่งจากบทความของผู้เขียนนะบอกว่า portfolio ณวันที่ สิบสี่ กันยายน หกสาม ปีที่แล้วเนี่ยจะมีมูลค่า ยี่สิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็จากการคาดการณ์จำนวนหุ้นมีอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสาม หุ้นนะที่ราคา ห้าสิบสามจุดเก้าเก้า เหรียญณ วันนั้นนะคะในณวันนั้นคือในช่วงปี ห้า ห้าสาม ในปีที่เกรซเสียชีวิตนั่นเอง ทีนี้คุณป้าเมาก็ลองมาคำนวณว่ามูลค่าพอร์ตณวันที่ สิบแปด วันนี้ค่ะนะคะว่าตอนนี้พอร์ตหุ้นของเธอถ้าสมมติว่า พอร์ตหุ้นที่เธอบริจาคให้กับโรงเรียนเก่าเนี่ย ยังยังคงถือเป็นหุ้นแล้วก็รับแต่เงินปันผลเพื่อนำเงินปันผลมา ใช้จ่ายในในโรงเรียนในกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ย พอร์ตหุ้นของเธอก็ยังอยู่แล้วก็จะมีหุ้นจำนวนเท่าเดิมคูณด้วยราคาหุ้นล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะก็จะมีมูลค่า ทั้งหมด สิบห้าจุดสอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ นะคะซึ่งเดิมเนี่ยเออเวทเดี๋ยวนะคะ คุณประมาคำนวณอะไรผิดหรือเปล่า อืมตรงนี้สิบห้าเหรียญแต่ตรงนี้ยี่สิบห้าเหรียญอืม น้อยลงคุณป้าว่าคำนวณผิดหรือเปล่าเนี่ย อืมเดี๋ยวนะคะ ขออภัยแต่ว่าพอมาคำนวณเป็นเงินไทยแล้วได้ สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบแปดล้านบาท นะคะอืมตรงนี้เดี๋ยว ขออภัยที่ไม่ได้ตรวจสอบตัวเลขดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตอนนั้นราคาอยู่ที่ห้าสิบสามเหรียญใช่ไหมฮะแล้วก็ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเหรียญเดี๋ยวคุณป้าเมาขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขคิดอีกทีหนึ่ง ขออภัยนะคะเดี๋ยวนะ อืม ก็ได้สิบ สิบห้าล้านเนาะ ได้สิบห้าล้าน แต่ตรงนี้เป็นยี่สิบห้าล้าน อืม ไม่แน่ใจว่า เอ่อ เป็นไปได้ว่าณตอนโน้นนะ ปีห้า ปีห้าสองใช่ไหมฮะ มีมูลค่า ยี่สิบห้า ล้าน แล้วก็ได้จำนวนหุ้น หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กว่าหุ้น แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการแตกพาเพิ่มอีก แล้วก็มีการ เอ่อ มีหุ้นใหม่นะ แยกเป็นหุ้นใหม่ แต่ว่า เอ๊ะ นักเขียนท่านนี้ท่านก็เขียนในปี เอ่อ สองศูนย์สองศูนย์ แต่ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ต้องตามกลับไป เอาเป็นว่าจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ย กลายเป็น สี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนี่ก็สูงมากๆเลยนะ นี่คุณประเมาก็ใช้อัตราแลกเปลี่ยนวันที่ สิบแปด นี้ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดสี่ นะฮะ โดยจากเงินเริ่มต้น หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ ห้าพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นกลายเป็นเกือบ ห้าร้อย ล้านบาท ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมากนะฮะ ซึ่งสมมติถ้าเราเริ่มต้นวันนี้ที่อายุยังน้อยๆอยู่นะฮะ เริ่มต้นออมออมในหุ้นเรื่อยๆ เลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดี แล้วก็มีปันผล ในวัยที่เราเกษียณเนี่ย เราก็คงไม่ต้องทำงาน แล้วก็อาศัยเงินปันผล ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราได้น่าจะอย่าง ไม่ลำบากอย่างพอเพียงได้เลยนะคะ แต่ว่าเรื่องราวต่างๆที่เปิดเผยออกมาเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูจะเป็นเรื่องราวของเอ่อ นักลงทุนแบบนี้นะ ซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้แต่งงานแล้วก็ไม่มีลูกหลาน เพราะฉะนั้น สมบัติที่มีอยู่ก็ไม่ได้ส่งต่อให้ลูกหลาน ถ้าส่งต่อให้ลูกหลานเนี่ยเรื่องราวก็จะไม่ได้เป็นข่าว ตามสื่อให้เราได้รับรู้ ส่วนใหญ่พอไม่มีลูกหลานเขาก็จะบริจาคให้องค์กรต่างๆนะ องค์กรต่างๆก็จะ มา ประกาศให้ ให้ สาธารณชนทราบนะ เพื่อเพื่อให้เกียรติกับผู้ผู้บริจาคอะไรประมาณนี้ เราจึงรับทราบเรื่องราวของท่านเหล่านี้นั่นเองนะคะ ถ้าท่านชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ย คุณป้าเม่าก็ได้ทำเป็น playlist นะคะ ตอนนี้มี สาม ท่านแล้ว ตั้งแต่ คุณป้าแอนไชเบอร์ แล้วก็คุณโรนัลรีด แล้วก็ล่าสุดก็คือคุณแคทลีน แล้วก็แฝดโรเบิร์ตมาโกวันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือคุณ Grace Groner นั่นเองนะคะ จริงๆคุณป้าเม่าไปพบบทความประมาณ สิบ สิบ ท่านนะ ถ้าท่านชอบเนี่ย ก็อย่าลืมเขียนใต้โพสต์ว่า ขอให้คุณป้าเม่า ทำคลิปต่อเนื่องนะ ไม่ฉะนั้นก็ ถ้าท่านไม่ชอบกันก็อาจจะไม่ได้ทำต่อ เพราะว่าทำไปท่านก็ไม่ได้ ท่านก็ไม่ได้ดูคลิปใช่ไหมคะ ก็อาจจะเอาเวลาไปทำคลิปอื่นๆที่ท่านสนใจมากกว่าก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามี ท่านผู้ฟังนะชอบคลิป ที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้คุณป้าเมาก็ยินดีที่จะ มานั่งแปลแล้วก็ กล่าวภาษาจริงๆใช้ Google Google Translation แปลแต่ว่าบ่อยครั้ง Google Translation ก็แปลแบบตรงๆนะคะก็ก็ต้องมานั่ง edit คำพูดกันก็เสียเวลาเยอะเป็น เป็นหลายๆชั่วโมงเช่นกันแต่ว่าก็เพื่อทำคลิปที่สร้างประโยชน์สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้คุณคุณป้าเมาก็ยินดีนะคะท่านสามารถติดตามนะคะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จากช่อง YouTube แล้วก็ผัดพอดแคสต์ของคุณป้าเมาเล่าเรื่องหุ้นได้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกการกด subscribe like share ช่องคุณป้าเมาแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆความเห็นที่เขียนกันเข้ามานะคุณป้าเมาช่วงนี้ทำคลิปเยอะหน่อยก็อาจจะมีเวลาตอบ ความคิดเห็นของท่านช้านิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะคะก็สามารถลงทุนเป็นเศรษฐีร่ำรวยอย่างคุณ Grace Groner แล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ